สวัสดีครับ พบกับผม TeeZaLove วันนี้ผมจะมา cast เกม GTA Dayz นะครับ วันนี้ผมเซ็งมาก ไม่รู้ผมมาอยู่เมืองไหนนะครับ แต่ดูท่าเมืองนี้อลังการมาก มันเบิ่มเทิมเลยครับ วันนี้ผมจะมาหาของนะครับ เพราะคลิปที่แล้วยังไม่ได้หาของเลย ก็โดนตายอย่างเดียวครับ เจอรถเต็ม เอ้ย อยากเจอปืนเว้ย เมื่อไหร่จะเจอปืนสักที <coughs> เมืองบัลเริ่ม ทำไมมันไม่มีปืน ผมอยากจะรู้จริงๆ โอ้ เมืองซะใหญ่ไม่มีปืน เฮ้ย เจอปืนแต่ไม่เจอลูก ผมเจอปืนพกครับ ไม่รู้พกอะไรนะครับ แต่มัน เป็นปืนไม่มีลูกครับ ต้องไปเก็บลูก ต้องค่อยๆย่องครับ ต้องหาปืน ไม่มีปืนซวยแน่ อย่างน้อยก็ต้องมีมีดหรือซามูไรอะครับ เพราะว่า สู้กับผี หมัดต่อยไม่ตาย โอ้ ผมตามบ้านไปเรื่อยๆ ดูแถวหน้าประตูบ้าน อันนี้อะไรเอ่ย เปลี่ยนได้ไหม ทิ้ง ใช้ไม่ได้ก็ต้องทิ้ง เก็บไว้มันจะรกครับ ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานเปล่าๆ มันสิ้นเปลืองที่เก็บของ เฮ้ย เจอผีอีกแล้ว เจอพิซซ่าด้วยครับ เก็บไว้ครับ ไอ้รูปช้อน ไอ้รูปส้อมกับมีดนี่คืออาหารครับ ส่วนรูปที่มันเป็นคล้ายๆแก้ว คือน้ำครับ ส่วนไอ้ ด้านบนที่มันเป็นหยดน้ำนี่คือเลือดนะครับ หัวกะโหลกสีเขียว สมมติถ้ามันเป็นสีแดงแปลว่าเราฆ่าคนนะครับ ส่วน ประหลอดนั้นผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ของนี่มัน ตามจริงมันต้องหาง่ายทำไมวันนี้มันมายากวะเนี่ย โคตรเซ็งเลย เจออาหารอีกไม่รู้อะไรเก็บหมดอะ เอ้ยเมื่อกี้อะไรลืมดูด้านล่าง อ๋อ ต่อไปครับ ชีวิตยังมีปลายทางที่ฝันนะครับ คนเราต้องไม่ถอยแค่นี้นะครับ ฝ่าฟันนะต้องฝ่าฟัน ฝ่าฟันเข้าไป นี่ครับ จนได้ผมเจออะไรครับ หลอดไฟครับ วางครับ วาง วาง เอ้า ไม่ติดครับ นี่ครับ แสงสว่าง แล้วนั่นมันวิ่งไล่ใครผมก็ไม่รู้ครับ ดูท่ามันไม่มีคนแต่มันวิ่งเล่นนะผีตัวนั้นครับ มันเต็มครับ เอ้ย มาเกิดต่อหน้าอีก วิ่งวิ่ง โหดูดิครับ เมืองมันเริ่มไม่มีของที่ผมต้องการเลย ต้องให้ผมมาหาในเมือง โอ้ย รถพังแล้ว อ๋อ เมืองนี้นี่หว่า ใช่ใช่เลยใช่เลย ผมเคยมาแล้วครับเมืองนี้ ตอนนั้นผมได้ของเยอะ ถ้าจำไม่ผิด ได้ปืนเต็มอ่ะ เนี่ยแล้วผมก็มาอยู่แถวเนี้ยแหละ ผมโดนยิงตาย ผมเสือกวิ่งหนี ผมไม่สู้ครับ ผมวิ่งหนี เลยโดนยิงตายครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจพวกของนะครับ ดูของไม่ค่อยเก่ง อีกอย่างคือ ผีไม่ตีผมครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ต่อยหน้ามันหมัดหนึ่งครับ มันไส้ครับ มันคล่องแล้วครับ ตอนนี้มันคล่องแล้วผมต้องวิ่งครับ เจออีกตัวสองตัว วิ่งครับ วิ่งครับ พามันไปวิ่งมาราธอนนะครับ ไหนเอ่ย มีของไหม มี อะไรเอ่ย ลูกกระสุน ชึบ เจอปืนเก็บเสียง ไม่เอา เอาเนี่ยแหละ ปั้ง เอาแบบ โห แบบ ปั้ง ปั้งไปเลย ไม่ต้องจิ้ว กำแล้ว มีคนทักผมกาลิน่า มันเป็นการรบกวนสมาธิมาก ดู ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจครับ ใครทักช่างมันครับ ต้องเล่นต่อไปครับ จุดหมายยังมีปลายทางที่ฝันครับ วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป โอ้โห นี่มันร้านขาย อะไรนี่ โดนัทนะครับ โดนัท ไม่มีของอีกครับ โธ่ อย่างน้อยมันต้องมีโดนัทให้ผมสักอันเดียวครับ จะได้เอามาปาใส่ผี เฮ้อ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ โอ้โห ดูดิ เมืองใหญ่ไม่มีของให้ผมเลย เจอปืนกระบอกเดียว มันเป็น เกมที่งงมากนะครับ งงตรงไหนผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมมีปืนกระบอกเดียวอ่ะ มันเป็นเกมเซ็งครับ เซ็ง อุ้ย นี่มัน อะไรนั่น สะพาน ไปดูครับ ต้องไปดู เพื่อมีคนให้ผมฆ่า อุ้ย หมาตัวนี้ห้ามสู้โดยตรงครับ ต้องยิงครับ วิ่งดีกว่าครับ หนี ไม่อยากฆ่าครับ เฮ้ย อุ้ย เจออย่างนี้ต้องฆ่า เอา เอ้ย มันไม่กัดผม นี่ครับเลือด เก็บก่อนกระเป๋าใหญ่ อันนี้เลือดครับ เก็บไว้ครับ ปืน มีอยู่แล้วครับ งั้นก็ไปต่อ แปลว่าแถวนี้มันต้องมีคน ยิงกันแน่ครับ เพราะว่ามีคนตายแล้วครับ 1ศพ ต้องระวังครับ อาจจะมี sniper สอยตูดเราได้นะครับ มันจะมาแบบไม่รู้ตัวนะครับ มันจะแบบตุยตูด เห็นนะครับ ตุยตูด เปล่าครับ ผมกระโดดตก เฮ้ย ผมเจอรถ ผมเจอรถ เอาน้ำมัน น้ำมัน ใกล้หมด หมดแล้วนะครับ เป็นรถที่ดีมากครับ ผมชอบมากครับคันนี้ ใช้ปุ๊บน้ำมันหมดนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังใฝ่ฝันก็คือ อยากจะมีน้ำมันครับ พอครับลงครับ ขึ้นคันนี้ครับ ผมว่ารถทุกคันไม่มีน้ำมันนะครับ โอ้โห น้ำมันหมดครับ คุณไม่ต้องคิดมากครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ของดี ของดีครับ นี่ครับ จักรยานจากตาเพชรนะครับ จักรยานที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับ เป็นจักรยานที่เราไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมากมายครับ แค่เราปั่นนะครับ แล้วเราก็จะไปแบบชาวล็อกงูน ดึงๆนะครับ เจออีกคันครับ แถวนี้มันมีอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ของไม่มีครับ มันจะให้ผมไปทำอะไรกันแน่ครับ ไม่มีปืนให้ผม เอื้อ กระเด็นนะครับ ร้องไห้ อ้ว อันนี้ผมไม่รู้นะ เป็นเพราะอะไรมันถึงสั่นๆ ตอนนี้ผมขอกินเลือดก่อน แล้วผมจะกันให้มันหยุดสั่นยังไงครับ อ๋อ ใช้นั่น กินก่อนครับ โอเค กินอาหารเรียบร้อยครับ ไปหาน้ำครับ ลองกลับไปดูที่ตัวไอ้นั่นเผื่อมีของอะไรดีๆ สะสมไว้ก่อน กลับไปดูครับ ต้องกลับไปดู อุ้ย หน้าไม่ทิม มาดูของนะครับ แบนเดด ไม่จำเป็นมีอยู่แล้ว อันนี้อะไรวะ เก็บไป ต่อครับ เราต้องต่อ โอ้ แต่ว่าตอนนี้ผมขอจบเกมเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ